เราเปลี่ยนแปลงจากการวิจัยที่เน้นความเป็นเลิศมาเป็นการวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้น
เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ศาสตราจารย์ ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประกาศวิสัยทัศน์และทิศทางการดำเนินงานในวาระที่ 2 สร้างชาติด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมรับมอบนโยบายสำคัญจากนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว.และประธานกรรมการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
สวทช.เองเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งของประเทศนะคะในการที่จะทำการวิจัยพัฒนาออกแบบรวมไปถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่การใช้ประโยชน์ด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าในความร่วมมือของคณะผู้บริหารบุคลากร สวทช.ทุกๆคนกับการทำงานร่วมกับพันธมิตรจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
ศาสตราจารย์ ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนงค์ ผู้อำนวยการ สวทช.ได้นำทีมคณะผู้บริหาร สวทช.ขานรับนโยบาย พร้อมแถลงผลการดำเนินงานในวาระที่ 1 ที่สะท้อนถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้จริง
เราเปลี่ยนแปลงจากการวิจัยที่เน้นความเป็นเลิศมาเป็นการวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในหลาย ๆ เรื่อง และพยายามให้เกิดการใช้ประโยชน์ในวงกว้าง
โดยผลงานเด่นในวาระที่ 1 สวทช.ได้ผลิตผลงานเทคโนโลยีและนวัตกรรม ถูกนำไปรับใช้สังคมและสร้างผลกระทบในวงกว้าง ตั้งแต่ด้านการปฏิรูปบริการภาครัฐ สวทช.ได้พัฒนาแพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง ทราฟฟี่ฟองดู ซึ่งปัจจุบันถูกนำไปใช้แล้วใน 29 จังหวัดทั่วประเทศ ครอบคลุมประชากรมากกว่า 30 ล้านคน ขณะที่ด้านสาธารณสุข สวทช.พัฒนาแพลตฟอร์มบริการการแพทย์ดิจิทัล เชื่อมประชาชนให้เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผู้ได้รับประโยชน์แล้วกว่า 7,800,000 คน อีกทั้งยังพัฒนาแพลตฟอร์มบริการการแพทย์ฉุกเฉิน รวมทั้งแพลตฟอร์มนิรันดร์ที่ช่วยให้การดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเป็นไปอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ในส่วนของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สวทช.พัฒนาพันธุ์ข้าวแห่งอนาคตที่มีคุณภาพ พร้อมรับมือวิกฤตโลกรวน โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงในการพัฒนา ในด้านทรัพยากรพื้นฐาน สวทช.จัดตั้งคลินิกคุณภาพน้ำเพื่อจัดการกับวิกฤตน้ำอุปโภคบริโภค พร้อมพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ครัวเรือนในชุมชนได้เข้าถึงน้ำสะอาดที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ในส่วนของการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทยในเวทีโลก สวทช.พัฒนาฐานข้อมูลและตัวชี้วัดเพื่อ Net Zero และเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อเป็นเครื่องมือให้แก่ภาครัฐและเอกชน ในการปรับตัวสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ รวมถึงการพัฒนาแพลตฟอร์ม Industry 4.0 เพื่อสนับสนุนและยกระดับผู้ประกอบการไทย สู่อุตสาหกรรม 4.0 แบบครบวงจร อีกทั้งยังช่วยผู้ประกอบการไทย ยกระดับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมด้วย Food Serve แพลตฟอร์มส่วนผสมฟังก์ชัน อาหารและเวชสำอาง สร้างการลงทุนและผลกระทบทางเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าเชิงธุรกิจได้มากกว่า 13,000 ล้านบาท
เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นใน part 2และระดมพลังทำแต่ละเรื่องที่เรียกว่าเป็น battle เนี่ยให้ประสบความสำเร็จ
และสำหรับทิศทางการดำเนินงานในวาระที่ 2 ผู้อำนวยการ สวทช ประกาศวิสัยทัศน์สร้างชาติด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยยังเน้นย้ำ สวทช เป็นขุมพลังหลักด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ด้วย 4 กลยุทธ์และหลักการสร้างปรับรักษาและละทิ้ง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง และเดินหน้าส่งมอบผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์ประเทศ พร้อมส่งเสริมการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยให้ก้าวทันโลกทั้งในปัจจุบันและอนาคต
เรื่องของ AI เรื่องของ Big Data เนี่ยมีทั้งในส่วนที่เราจะต้องทำเอง เราจะต้องพัฒนา AI สัญชาติไทยขึ้น อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือการใช้ AI เพื่ออะไร AI เพื่อการเกษตร AI ทางการแพทย์ AI ที่แก้ปัญหาการศึกษาการเรียนรู้ของเด็กเยาวชนไล่ไปจนถึงวัยทำงาน ปักหมุดว่าในเรื่องของ AI เทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ต้องทำ
นับเป็นความมุ่งมั่นของ สวทช ที่จะส่งมอบพิมพ์เขียว ระบบนิเวศวิจัยแบบใหม่ของประเทศ เพื่อสร้างชาติด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
เป้าหมายของความสำเร็จจะวัดกันที่ประชาชนได้ประโยชน์มากน้อยเท่าไหร่ คือจะทำอย่างไรเพื่อที่จะขยายผลถึงประชาชนจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของการที่มีสวทช.ที่มีนักวิจัยอยู่พร้อมทุกด้าน หากเราขยับตรงนี้ได้ประสบความสำเร็จ เราจะเห็นผลงานดีๆออกมา ประชาชนได้ใช้ แล้วก็เข้าถึงประชาชนได้เป็นล้านนะ